ที่บริเวณชายหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีครับมีการจัดงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนนะครับมีกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมส่งน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำขอพรตัวแทนผู้สูงอายุจากชุมชนต่างๆนะครับซึ่งก็มีนายสนธยานางสุกุมลคุณปลื้มและนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีผู้นำท้องถิ่นและก็ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกันคึกคักเลยนะครับปีนี้มีหน่วยงานท้องถิ่นสถานศึกษาต่างๆเข้าร่วมประกวดก่อพระทรายกันมากกว่า 50 แห่งนะครับก็ตกแต่งด้วยความคิดสร้างสรรค์และความสวยงามหลากหลายรวมเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับไฮไลท์คือการยกระดับความร่วมมือเป็นพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวกับเทศบาลเมืองโพเรียงของเกาหลีใต้ด้วยนะครับก็มาร่วมโปรโมทเทศกาลท่องเที่ยวซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกันนะฮะไทยสาดน้ำเกาหลีนั้นสาดโคลนนะครับนี่เขาเรียกว่าก่อพระทรายนะแต่ว่าที่อื่นก็จะเรียกว่าก่อพระเจดีย์ทรายกันนะครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าก็เป็นในรูปแบบเดียวกันนะฮะหลักคิดแบบเดียวกันนะครับ